สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน จะพาไปดูปัญหาของเกษตรกร จากการถูกด้วงงวงมะพร้าวทำลายต้นอินทผลัมค่ะ เราพบว่าหนอนด้วงงวงมะพร้าวยังเป็นอาหารที่นิยมรับประทานโดยทั่วไป มีการวางจำหน่ายตามตลาดสด จึงมีเกษตรกรได้หันมาทำธุรกิจเลี้ยงด้วงงวงมะพร้าวขาย จากการสอบถามเกษตรกรในพื้นที่ บอกว่าคนในชุมชนที่เคยเลี้ยงด้วงงวงมะพร้าว แล้วเลิกเลี้ยง ได้นำวัสดุเศษเหลือจากการเลี้ยงด้วงงวงมะพร้าวมาเททิ้ง โดยการทำลายที่ไม่ถูกวิธี ทำให้หนอนด้วงงวงมะพร้าว เกิดเป็นตัวเต็มวัย ได้เข้าไปกัดกินทำลายเนื้อเยื่อจนลึกเป็นโพรง
เพราะว่ามันมีปุ๋ยเคมีอยู่ใกล้
ทำให้ต้นอินทผลัมตาย
เขากลัวมันจะมาโดน เขาก็เลยให้เป็น จี เอ พี แต่ถ้าไม่มีแปลงผักไฮโด อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อแม่บ่ได้ใส่หยังมีแต่ขี้งัวทั้งดิน นี่ก็เก็บกินได้เลยสิ
ปุ๋ยพวกปุ๋ย เอ บี แม่นบ่คะที่อยู่ใน
เนี่ยมันเป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยน้ำชีวพันธุ์เวลาหนอนลงเขาก็ต้องใส่พวกยาฆ่าสีดำเมจักเทียก่อนก่อนเขาสีมันสีใหญ่น่ะ
ไฮโดร โอ้
เพราะว่ามันมันเป็นพวกเสียราพวกเพียแป้งเพียหยังเสียแต่ว่าของแม่นี่จะบ่เน้นยาเพราะว่าแม่บ่มักยานี่ยาหกหกสิละ
ปลูกกินเองนำเนาะ
เนียนมันผักให้โลก็ต่างก่อนเขาสิเก็บออกเขาฉีดยาใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาต้องถิ่มไว้สามมื้ออย่างต่ำเขาต้องเอาน้ำปล่อยน้ำออกให้มันล้างล้างน้ำออกจากหากมัน มันต้องเปลี่ยนน้ำเปล่าให้มันกิน
แล้วสวนทางในมีหนอนเข้าไปบ่คะ
มีเดี๋ยวแม่พายังเข้าไปคือกันเดี๋ยวเบิ่งต้นมันต้นนี้แห้งไปเสียดายต้นนั้นสีเขียวสีเขียวยกกันตายเลย
เดี๋ยวไป
เออลูกเหม็นไหม
ลูกเหม็นแม่นจ้ะได้กินมันอยู่ได้กินลูกเหม็นมัน
ไล่แมลงแม่ จ้ะนั่นแหละมันอัดหูอัดหูไว้สั่นบ่ได้เนี่ย
โอ้ตอนนี้ได้ขุดออกเลย
แม่นี่ตัดออกเลยนี่ต้นแม่นี่นี่
ต้นแม่
นี่สีเขียวนี่มึงดูที่ต้นสาดบ่นี่มึงดูเดี๋ยวเราต่อนี่
โอ้ย
นี่นะพวกมันกินข้างในใส่นี่กินเข้าไปนี่ว่าพวกมันสีเดียไปกินจะพวกมันกินนู่นนี่กินจนหมดเกลี้ยงนี่ตายกันเสียดายยังนี่นี่มันเบิ่งมันเป็นโบข้างในนี่
อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็มีนออยู่มานี่มันมันก็กินนอไปมันก็เลยตัวนี้บ่เป็นทรงนี่ไม่เสียท่านน่ะออกนี่เห็นตัวใหญ่บวกนี่นี่คือเหลือลูกต้นไว้นี่มันว่ามันสิยั่งให้บ่ถ้าลูกต้นสีเขียวถึงมันยั่งกับสีไข่แน่นี่เหลือตัวเดียวนี่สีเขียวใน
ที่เห็นโตมันบ่
เห็น
บิวเวอเรียมันจะเป็นตัวแบบเนี้ยค่ะคือมันจะเป็น
เนื่องจากว่าเกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์จึงไม่สามารถใช้สารเคมีได้ ทำให้ต้นอินทผลัมเสียหายไปเป็นจำนวนมาก ในครั้งนี้จึงได้ให้คำแนะนำโดย ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดขอนแก่น
ลงฐานแล้วมันมีน้ำพอมีน้ำแล้วอ่าน้ำมันสิเข้าไปในปีกในนั้นเขามันเขาจะบินบ่ได้
โดยให้ใช้กับดักล่อแมลงไปทำลาย และได้มอบเชื้อราเมตาไรเซียมให้เกษตรกรไว้ฉีดพ่น
แล้วก็ถังถังมันแคบ เขาจะบินขึ้นบ่ได้
จ้ะ
เพราะว่าซุมด้วงแรด
ตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้
ด้วงงวงนะครับ เขาเขาต้องใส่ล้าน
เหลือตอนนี้
แม่น
เขาต้องใส่พื้นที่ในการบินขึ้นแม่นครับ
พื้นที่ในการบิน
มันเท้าไปเอาฟางมัน
พอเราเสร็จแล้วเราจั่งเอาไปทำลาย
จ้ะ
เอาไปขัวต้มไอ้เต็มไว้กินกันได้
หนอนด้วงทั้งด้วงด้วงงวงแล้วก็ด้วงแรดนะครับ
จ้ะ
แต่ในเบิดตัวนี้
ตัวนี้ฉีดพ่นอัตราการใช้คือหนึ่งถุงต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
จ้ะบ่เป็นอันตรายต่อแม่ตัว
บอบอครับบอ
มีมีไอ้เครื่องพ่นมาล่ะ
นี่อยู่ค่ะนี่ พ่นน้ำอินทรีย์ของเฮานี่
ดีกัน